เอาขอทางขอทางขอทางเฮลิคอปเตอร์กำลังจะลง และชั่วโมงนี้เราขอสวัสดีนะครับและขอต้อนรับหนุ่มหล่อสาวสวยคุณที่รักทุกท่าน เข้าสู่ความดังความแรงและความสะใจตรงนี้ที่คุณสามารถสัมผัสได้นะครับ นี่คือสุดยอดเครื่องเสียงในยุคนี้ต้องทีมงานหมีคาร์ออดิโอ อยู่ในย่านของปทุมธานีสายในนะครับเรื่องราวของงานออกแบบงานดีไซน์และการติดตั้งเนี่ยเรียกได้ว่านี่คือดีกรีแชมป์ของประเทศไทยครับ และพร้อมการันตีความมันสร้างสรรค์ความบันเทิงกับผมดีเจออฟเจ้าเก่าจัดให้ครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เสียเวลานะครับเราไปสัมผัสความมันความสุขกันหน่อยชนะ สาวๆจ๋าลีลาไว้ วันนี้เราจะมาสร้างแลนด์มาร์กกันที่นี่นะฮะ บรรยากาศสดๆครับนี่คือทีมงานหมีคาร์ออดิโอ ยาวไปยาวไป เจ็บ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  สนุกสนานกันไปมันกันไปสะบัดกันไปนะครับ และได้ขาดไม่ได้เลยนะครับสวัสดีนะขอต้อนรับด้วยนะครับหนุ่มหล่อสาวสวยเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผม เข้าสู่ความเร้าใจตรงนี้ฮะ เรียกได้ว่าทีมงานหมีคาร์ออดิโอเหมือนมีพลังวิเศษ ที่สามารถอัปเกรดรถธรรมดาให้กลายเป็นรถพลังเสียงเคลื่อนที่ได้ สวัสดีพี่หมีด้วยนะครับ พี่ชายรูปหล่ออารมณ์ดีอีกหนึ่งท่านนะอ้อ เชิบเชิบ